ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็บอกว่ามันเป็นจุดแข็งของพระจอมเกล้าธนบุรีคืออะไรเราควรจะสร้างห้องเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยบนจุดแข็งของพระจอมเกล้าธนบุรี
อืม
นั่นคือความเป็นวิศวกรความเป็น hands on engineer หรือติดดินมือเปรอะ
อืม
ลงมือทำได้นี่เป็นที่มาของเราว่าใช้คำว่าห้องเรียนวิศวะวิทยานะครับของเรา
อืมก็จะเน้นหนักไปทางวิศวะ
ใช่ฮะคือเราพยายามให้เห็น นักเรียนเข้าใจวิทยาศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยต้องกลับมาสู่ชีวิตประจำวันต้องออกมาสร้างเป็นชิ้นงานได้
ครับ
ประยุกต์ใช้ได้
อืม
ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ไปทำไม่ใช่ทำข้อสอบอย่างเดียว
ครับถ้าเราพูดถึงรูปแบบการเรียนการสอนล่ะครับมันมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างจากโรงเรียนทั่วไป
ตัวเองจบมาเนี่ย มันเป็น biochemical engineering ถามว่าเรียนวิชาอะไรเรียนทุกวิชาเลย นะครับ bio ใช่ไหมเคมี engineering มันก็มี math physics อยู่ในนั้นครับเพราะเราก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเวลาเรียนไปถึงสักพักหนึ่งเนี่ยทำงานวิจัยสักพักหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ชีวะไม่ใช่ฟิสิกส์ไม่ใช่เคมีไม่ใช่คณิตศาสตร์มันทั้งหมด
อืม
ที่เราไปขีดเส้นตอนมัธยมปลายว่านี่คือวิชาชีวะนี่คือวิชาเคมีสักพักเราจะเรียน biochemistry เราจะเรียน biophysics
มีจุดเชื่อมของมันอยู่ที่จะต้องใช้
มันมีอะไรที่มันซ้อนกันไปซ้อนกันมาลงไปถึง molecular เนี่ยไม่รู้วิชาอะไรก็ไม่รู้ละต้องรวมกันอยู่และอีกอันหนึ่งซึ่งเราเริ่มรับไม่ได้มากๆคือเราสร้างนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เข้าใจสังคม
อืมครับ
ไม่เข้าใจวัฒนธรรมไม่เข้าใจวิถีชีวิตของคน
สำคัญยังไงอะครับ
เวลาเราสร้างของขึ้นมาเนี่ยถามว่าใครเป็นคนใช้
อืมคนในสังคม
คนเป็นคนใช้ เรากำลังสร้างอะไรที่ไปเปลี่ยนสังคมให้ได้
อืม
เทคโนโลยีต้องเซิร์ฟต้องรับใช้สังคมต้องรับใช้มนุษย์
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เรียนเทคโนโลยีโดยไม่เข้าใจมนุษย์
อืม
มันก็จะสร้างเทคโนโลยีไม่ได้ เราก็บอกว่าไม่ได้ละถ้าไปใส่มหาวิทยาลัยมันจะช้าไปเพราะฉะนั้นคือเราต้อง ทำยังไงให้เอาวิชาทางสายสังคมประวัติศาสตร์วัฒนธรรมใส่กลับเข้ามาแล้วให้มัน ผสมรวมกับวิทยาศาสตร์ให้ได้ วิธีการง่ายที่สุดที่จะเอาหลายๆวิชามาผสมร่วมกันก็คือเป็นเรื่อง
อืม
เรื่องหนึ่งเนี่ยเราหยิบอะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ยเราสามารถมองในมิติ ของวิทยาศาสตร์ก็ได้สังคมก็ได้ นะศิลปะก็ได้เพราะนั่นก็คือเรื่องถ้าเรามีเรื่องที่ดีพอเราก็จะเล่าทีละมุมทีละมุมทีละมุมของอันชิ้นเดียวมอง3มุมเนี่ยเราก็จะเห็นอีก3มุมมองได้กี่มุมเราก็จะสามารถเล่าเรื่องล้อมรอบเรื่องนี้ได้เวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีอะไรสักอันหนึ่งเนี่ย
อืม
มันจะต้องมีพื้นฐานออกมาบอกงั้นง่ายสุดก็เรียงตามประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์จะเป็นตัวบอก prerequisite ว่าต้องเรียนต้องรู้จักอันนี้ก่อนถึงจะรู้จักอันนี้ได้
อืมครับ
ไอน์สไตน์เกิดก่อนนิวตันไม่ได้เพราะไอน์สไตน์เนี่ยใช้ทฤษฎีของนิวตันนิวตันก็ต้องไปใช้ทฤษฎีของกาลิเลโอ
อืม
กาลิเลโอก็ based on Aristotle
คือเห็นเส้นทางของความคิดของสังคม
ใช่มันเห็นวิวัฒนาการของวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเพราะเราก็บอกโอเคงั้นเรากลับไปง่ายสุดเลย
อืม
เรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ที่สุดของเราเรื่องเดียวประวัติศาสตร์มนุษยชาติจบ
ก็เอาประวัติศาสตร์วางเป็นกระดูกไว้เลยเป็นเส้นทาง
ใช่ฮะก็คือเราก็จะวางไทม์ไลน์
ครับ
นะครับเป็นโครงไว้เลยว่าประวัติศาสตร์จะวิ่งอย่างนี้นะครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง คลาสสักคลาสหนึ่งที่รวมหลายๆวิชาเข้าด้วยกันในโจทย์เดียวเนี่ยครับ
อันที่เห็นชัดที่สุดน่าจะเป็นเรื่องข้าวนะครับอย่างที่เราพูดไปแล้วว่าไอ้เทอม2ของม.4
อืม
เนี่ยจะเรียนเรื่องสุวรรณภูมิเราก็หาตัวอะไรจะเป็นตัวเอกในสุวรรณภูมิบ้างก็เราบอกว่าเป็นข้าวเนี่ยจะเป็นตัวเอกที่ง่ายที่สุดเพราะว่านี่เป็นดินแดนแถบเดียวที่กินข้าวเป็นอาหารหลักนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็คืออินโดจีนแล้วก็จีนอินเดียแล้วก็สุวรรณภูมิเนี่ยจะกินข้าวเป็นอาหารหลักนั่นคือพอเราเอาข้าวมาวางปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเคถามว่าเราก็เรียนชีวะเรื่องพืชได้
อื
นะครับแล้วถามว่า
ม
จะปลูกข้าวทำยังไงเราก็ต้องไปเรียนเรื่องดินมีการชลประทานนะฟิสิกส์ก็จะมาสอนเรื่อง
อืม อืม
แรงดันน้ำของไหล
อืม
นะครับก็จะมีความเชื่อมโยงกันเกิดขึ้นตรงนี้นะเกิดกินข้าวเข้าไปแล้วมันมีการเมตาบอลิซึมในร่างกายเป็นยังไงเคมีก็จะสอน reaction เกิดขึ้นได้
อื
มันก็พยายามจะบูรณาการให้มันเห็นภาพว่าโอเคมันมีตัวเรื่องมีตัวดำเนินเรื่องหลัก
ม
ในประวัติศาสตร์เนี่ยแต่ว่าเราก็จะพยายามผูกโยงทุกอย่างเข้ามาในเรื่องเดียวกันให้ได้
อืม ครับ พวกเราเคยเรียนโรงเรียนก่อนหน้านี้มาอยากให้ลองเปรียบเทียบการเรียนการสอนของโรงเรียนเก่ากับที่นี่สักนิดหนึ่งเอ๋ยว่าไงครับ
โรงเรียนเก่าอะค่ะก็คือเรียนเนื้อหาแต่ที่นี่ก็จะมีให้ลองทำอะค่ะ อย่างลองทำโปรเจกต์ข้าวลองทำเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีอะถ้าเราตอนเราเรียนอะเขาใส่ความรู้ลงไปให้เราใช่ไหมคะเราก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับยังไงอะเราไม่รู้เอาไปใช้ได้ยังไงแต่ถ้าอันเนี้ยความรู้บางอย่างเราก็ไปหาความรู้มาเองอะค่ะมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
อืม
ในห้องนี้ต้องบอกว่าแทบไม่ได้เรียนอะไรเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียนจากงานที่ได้มากกว่าครับตอนเรียนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยครับแต่งานเยอะมากครับ
อืม
ทำงานจนถึงดึกดื่นครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่อาจารย์จะสอนส่วนใหญ่ก็เป็นแค่ concept อะไรพวกนี้ครับก็แล้วนอกนั้นก็ไปคิดเอาเองหาเอาเอง ลองลงมือทำได้ประสบการณ์แล้วก็จะได้สามารถเอาไปใช้ได้
จากการเรียนการสอนแบบนี้อาจารย์คาดหวังให้ลูกศิษย์ที่จบออกมา เป็นยังไงครับ
เราอยากให้ นักเรียนของเราที่จบออกไปเนี่ยกล้าคิด แล้วก็กล้าวิเคราะห์ตั้งคำถามเป็น ตั้งคำถามที่ถูกต้องได้
อืม
แล้วก็เข้าใจประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยจากหลายๆมุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่คิดจากมุมเดียวเข้าใจเวลาพูดถึงเทคโนโลยีก็ต้องเข้าใจประเด็นของสังคมวัฒนธรรมด้วยหรือประเด็นของสังคมก็ต้องสามารถเอามุมของเทคโนโลยีเนี่ยมาวิเคราะห์มุมของสังคมได้
อืม อืมครับ
เรียนอะไรครับเรียนคณิตศาสตร์ก็ต้องสามารถใช้คณิตศาสตร์ที่เรียนไปเนี่ยเอามาแก้ปัญหาได้ไม่ใช่สอบข้อสอบอย่างเดียว
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเด็กแบบนี้จะต้องไปสอบ admission หรือ entrance แข่งกับเด็กๆทั่วไปเนี่ยครับ มีความเสียเปรียบยังไงหรือเปล่าฮะ
เสียเปรียบเนี่ยก็คงจะมีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือเราอาจจะแหกข้องนะครับแต่เราไม่เคยแหกกฎ
อืม
เราสร้างหลักสูตรของเราเนี่ยเราสร้างบนกรอบของว่า constraint ทั้งหมดที่มีข้อจำกัดทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
เรารู้ว่าเด็กต้องสอบเข้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม
แต่เราก็จะสอนว่าโอเคถึงเวลาข้อสอบเขาว่าอย่างนี้นะครับนี่เป็น multiple choice วิธีการทำ multiple choice คือ1ทำอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาให้ข้อสอบคือ
อืม
multiple choice รู้อย่างแน่นอนว่า1ใน4นี้จะเป็นคำตอบที่ถูกจะหาให้เจอยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นคือแทนค่าได้ไหมแทนตัดค่าได้ไหมมีความคล้ายคลึงกันไหม นี่คือวิธีการทำข้อสอบก็ต้องสอนเขาเข้าไปว่าเพราะไม่งั้นเขาจะ survive กับระบบไม่ได้
อืมครับ
สังคมมีกติกาอย่างนี้ว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยเขาสอบอย่างนี้
อืม
นักเรียนเราจำเป็นต้องเรียนพิเศษไม่งั้นเขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ถามว่าเราส่งเสริมหรือเปล่าเราไม่ส่งเสริมเราไม่เคยคิดว่าการที่นักเรียนเราสอบเข้ามหาวิทยาลัยดีได้เป็น
ครับ
KPI ของเรา
อืม
เราคิดว่านักเรียนของเราเรียนแล้วมีความสุขเรียนแล้วก็เจอสิ่งที่เขาชอบนั่นคือ KPI ของเรา
อืมครับ
นะครับการที่เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยบ้างได้ก็เป็นความสุขอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นคือเราพยายามจะส่งเสริมให้นักเรียนของเราเนี่ยทำโครงงานทำอะไรพวกนี้เยอะมี portfolio ที่ดีแล้วเข้า
อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ยผ่านโควต้าอื่นๆที่ไม่ใช่การสอบ
อืม
คือไปยื่นพยายามจะหาช่องทางที่สามารถสมัครด้วย folio
อืมครับ
ผลงาน โครงงาน มากกว่า
อืมครับจากวันที่เราก้าวเข้ามาที่เนี่ยครั้งแรกอะครับจนถึงวันเนี้ยปีหนึ่งผ่านไปคิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ในแง่ทัศนคติหรือว่าตัวตน
หลักๆก็คิดเป็นเลยครับก็คืออย่างเช่นตอนแรกๆเรามองโต๊ะเนี่ยก็ นี่คือโต๊ะแต่ถ้าตอนนี้เรามองครับก็จะเป็นว่า มันทำมาจากอะไรหลักการยังไงแล้วก็ถ้าเราเคยทำอะครับแบบอย่างเช่นอาจารย์สอนวิธีการทำงานช่างอะไรพวกนี้เราก็จะสามารถรู้ว่าไอ้นี่ทำจากอะไรบ้างยังไงบ้าง มันก็ประยุกต์หลายๆวิชามารวมกันนะครับแล้วก็ทำให้รู้ว่ามันคืออะไรบ้างแล้วก็มันไม่ใช่แค่การมองโต๊ะอย่างเดียวจะเป็นการมองอย่างอื่นมองสังคมมองคน
ครับ
อะไรพวกนี้ได้
คือโรงเรียนนี้เหมือนสำหรับ ให้นักเรียนชักจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรจะทำอะไรจะมีการบังคับอ่านหนังสือนอกเวลาเทอมหนึ่งเนี่ยต้อง4เล่มบางคนเนี่ยก็อ่านเกินแต่ผมก็อ่านเกินนิดหน่อยมันก็ได้ทำให้ผมเนี่ยเปิดกว้างในหลายๆเรื่องส่วนใหญ่ผมชอบตอนนี้ก็เป็นพวกปรัชญาครับเริ่มรู้สึกว่าการคิดกระบวนการคิดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ
แล้วก็เหมือนมีเหตุผลมากขึ้นแล้วก็มีความคิดที่ดีก่อนที่จะแบบที่จะทำอะไรลงไปหรือว่าก่อนที่จะพูดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตอยู่แบบอยู่ในหออะไรเงี้ยแต่ก่อนเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองอะค่ะแต่พอมาอยู่ร่วมกับคนเยอะๆร่วมกับเพื่อนร่วมห้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้จักการแบบเหมือนกับยังไงอะอดทนกับคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ